สมมติว่าวันหนึ่งผมย้ายไปอยู่ประเทศเวียดนามและได้สัญชาติเวียดนาม ถ้าอย่างนั้นนะครับผมจะต้องเริ่มใช้ชีวิตตามกฎหมายของประเทศเวียดนาม ผมจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของเวียดนามด้วย เหมือนกันนะครับ เราที่เป็นประชากรในอาณาจักรของพระเยซูเนี่ยควรจะดำเนินชีวิตเหมือนประชากรของกษัตริย์เยซูด้วย ในหนังสือโคโลสีบทที่หนึ่งเปาโลเขียนถึงชาวโคโลสีว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดและทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย ในพระคัมภีร์ตอนนี้เราเห็นภาพอาณาจักรอยู่สองอาณาจักรด้วยกันนะครับ อาณาจักรแรกก็คืออาณาจักรแห่งความมืด โดยธรรมชาติแล้วนะครับ มนุษย์ทุกคนอยู่ใต้อำนาจปกครองของมารซาตาน มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ในอาณาจักรของความมืด เราเป็นทาสของบาปและไม่สนใจพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าในฐานะกษัตริย์ของเรา แต่ว่าผ่านการงานของพระเยซูคริสต์ในข่าวประเสริฐเนี่ย พระองค์ได้ย้ายพวกเราออกมาจากอาณาจักรของความมืดหรืออาณาจักรของมารซาตาน ให้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์ อาณาจักรของพระเยซูในที่นี้กำลังสื่อสารถึงอาณาเขตฝ่ายวิญญาณที่พระองค์เป็นกษัตริย์ที่พระองค์ปกครอง ณ ตอนนี้นะครับ คริสเตียนทุกคนอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์หรือว่าเราอยู่ในอาณาเขตฝ่ายวิญญาณที่พระเยซูครอบครองแล้วนี่เป็นความจริงที่ควรจะแสดงออกในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ คือถ้าเราอยู่ในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณของพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ย เราควรดำเนินชีวิตเหมือนกับว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์ของเราจริงๆ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือว่าเราควรจะยอมจำนนต่อพระเยซูในทุกด้านชีวิตของเรา การใช้เงินของเรา การเลี้ยงลูกของเรา การเรียนของเรา การทำงานของเรา ความคิดของเรา สิ่งที่เราดูในโทรศัพท์ สิ่งที่เราทำในเวลาว่างเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับ ควรจะยอมอยู่ใต้อำนาจปกครองของพระเยซูคริสต์ ทั้งหมดนี้นะครับ เราควรถวายให้กับพระเยซูผู้เป็นกษัตริย์ของพวกเรา ประเด็นก็คือว่าเราอยากให้ชีวิตประจำวันของเรา ความประพฤติของเราเนี่ยสอดคล้องกับโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบสาม พระเยซูหลั่งเลือดของพระองค์เพื่อให้เรามีส่วนร่วมในอาณาจักรนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราอย่ามองว่าการเป็นประชากรของพระเยซูเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ความจริงก็คือว่ายังมีหลายอย่างในชีวิตของเรานะครับ ที่ในทางปฏิบัติเนี่ยดูเหมือนว่าเราเองกำลังครอบครอง เรากำลังตามใจตัวเองในเรื่องนั้น สำหรับพี่น้องบางคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นเรื่องความเย่อหยิ่งก็ได้ การโอ้อวด การ หลงตัวเองนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้อง ไม่สมกับอาณาจักรของพระเจ้า ไม่สอดคล้องกับการเป็นประชากรของพระเยซูคริสต์ หรือสำหรับคนอื่นนั้นอาจจะเป็นเรื่องความขี้เกียจ หรือความไม่อดทน ความเกลียดชังการนินทาว่าร้ายคนอื่น เป็นต้นไปนะครับ แล้วเราล่ะ อะไรคือสิ่งที่ณตอนนี้ไม่ได้สอดคล้อง ไม่ได้สมกับอาณาจักรของพระเจ้า การเป็นประชากรในอาณาจักรของพระเจ้า เราอยากให้อำนาจปกครองของพระเยซูมีอิทธิพลในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น เราอยากจะรักคนอื่นเหมือนพระเยซูรักเรามากยิ่งขึ้น เราอยากจะอดทนกับคนอื่น เหมือนที่พระเจ้าอดทนกับเรามากยิ่งขึ้น คือเราอยากให้ทุกอย่างในชีวิตของเราเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งเป้าหมายของพระเจ้าสำหรับชีวิตเราแต่ละคน สิ่งที่จะทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเรา คือการสะท้อนลักษณะของพระเยซูหรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าการเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์นั่นเอง ยิ่งเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูมากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็จะยิ่งสะท้อนลักษณะของกษัตริย์เยซูมากขึ้นเท่านั้น ก็ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณต่อไป ขอให้เราเติบโตในฐานะประชากรของพระเยซูคริสต์ต่อไป ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในชีวิตของเราด้วย